จุดยอดไปเลยนะครับ นี่ครับเราก็ได้มาแล้วในส่วนของ skin นะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ EVO สีเขียวนะครับ โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งกันด้วยเลยนะครับ ก็วันนี้มีในส่วนของ skin ลูกซองใหม่มานะครับ เป็นลูกซองยาวเนาะ เป็น skin EVO นะครับของ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นั่นเองนะครับ ก็ได้เข้ามาไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ skin ปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ หรือลูกซองยาวนั่นเองนะครับ ก็ เนาะก็ได้เคยได้ทำคลิปไว้นะครับ ก็นานมาแล้วเนาะไม่รู้ว่ากี่อาทิตย์ละอ่ะ ก็เคยทำมาแล้วนะครับ เคยทำคลิปมาแล้วเนาะ โอเคนะครับ ก็มาดูในส่วนของ stat กันดีกว่าเนาะสำหรับ stat ของ skin ปืนแรกนะครับ เป็นของนะเป็นไฟนั่นเองนะครับ สีแดงอันนี้เลยนะ ก็คือเพิ่มในส่วนของอัตรายิงสองนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของความเร็ว reload หนึ่งลด mag นั่นเองนะครับ ก็น่าจะเป็น skin ปืนที่ดีที่สุดนะครับ ในตู้นี้แล้วเนาะ น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ เพิ่มอัตรายิงแล้วก็เพิ่มความเร็ว reload เนาะ อ่า ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสีทองเนาะ เพิ่มมาในส่วนของ damage สองนะครับ ระยะหนึ่งนะ ลดในส่วนของแม่นยำเนาะ ก็ต้องเข้าชาร์จระยะประชิดเท่านั้นนะสำหรับ skin นี้นะครับ เพราะว่าลดในส่วนของความแม่นยำลงนั่นเองนะ ก็คือ มี damage เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ลดความแม่นยำเนาะ ก็ จะว่ายังไงอ่ะ ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ อ่า ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสี เขียวนั่นเองนะครับ อ่า ก็เป็นสีเขียวเนาะ เพิ่มในส่วนอัตราหนึ่งนะครับ เพิ่มระยะสองนั่นเองนะครับ เพิ่มลดในส่วนของความเร็ว reload นะครับ คือโหลดช้าลงเนาะ อ่า ก็ คือเน้นไปไปเน้นที่ระยะนะครับสำหรับกระบอกนี้นะ อ่า ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสีเทาหรือสี สี อ่า เป็นสี iron นะครับ สีเทาสีดำนะ เพิ่มในส่วนของ damage หนึ่งนะครับ ลดความเร็ว reload นะ เพิ่ม mag นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบรี mag บ่อยๆนะ ก็สามารถแลกในส่วนของ skin นี้ไปเลยนะครับ ก็สำหรับสีแดงนะ ก็ใช้ในส่วนของหินแปลงร่างเจ็ดนะครับ พิมพ์เขียวสามเนาะ สีทองนะครับ ใช้หินแปลงร่างห้านะครับ พิมพ์เขียวสองนั่นเองนะครับ แล้วก็สีเขียวนะ ใช้หินแปลงร่างสามพิมพ์เขียวหนึ่งอ่ะ แล้วก็สีเทานะครับ สีดำเนาะ ใช้หินแปลงร่างสองพิมพ์เขียวหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะ ก่อนไปสุ่มกันนะครับ จะให้ดู ว่าเวลายิงมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ มีเอฟเฟกต์ยังไงเนาะ เวลายิงนะครับ โอเคเนาะ เราไปดูกันเลยครับผม ก็ได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเอฟเฟกต์แล้วก็เวลายิงนะครับ ก็เราจะมาสุ่มกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับอ่าที่ตั้งเป้าหมายคือหนึ่งพิมพ์เขียวหนึ่งอันเนาะสำหรับแรกในส่วนของสีเขียวนั่นเองนะครับ เพิ่มในส่วนของอัตรายิงและระยะเนาะอ่าก็เป้าหมายอันดับแรกคือจะแลกในส่วนของสีเขียวกันก่อนเนาะ อ่าไม่รู้ว่าจะพอไหมนะสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับอ่า ก็โอเคเนาะเรามา อ่ะเดี๋ยวจะใช้สูตรให้ดูก่อนนะครับ สูตรแรกเนาะคือกดบัตรฟรีไปหนึ่งใบครับผมก่อนนะ โอ้โหเสีย เดียวโอเคแล้วก็มาเปิดห้านะครับ กดไปครับผม โอ้ย โอ้โหเฉียดนิดเดียวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยครั้งแรก สุ่มห้าใบครั้งแรกได้เลยครับผม เฮ้ยหมดไปสองร้อยเจ็ดสิบเพชรได้เฉย เฮ้ยลองเอาไปใช้ได้ครับสูตรนี้ เฮ้ยได้จริง โอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบเพชรได้เฉย กับบัตรฟรีหนึ่งใบนะครับโอเคเนาะแลกกันเลยดีกว่านะครับ จัดไปครับผม จุดยอดไปเลยนะครับนี่ครับเราก็ได้มาแล้วในส่วนของ skin นะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ Evo สีเขียวนะครับอ่าของ Venom นั่นเองนะครับนี่อย่างสวย อ่า นี่ครับผม มาเราไปดูกันดีกว่า เฮ้ยนี่ครับผมได้มาแล้วเนาะ คือลองเอาไปใช้กันได้ครับสูตรสูตรดีๆเนาะ อ่า นี่ครับผมกดใช้งานไปเลยครับ ก็ก่อนหน้านี้ใช้ในส่วนของกระบอกนี้เนาะก็คือเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มในส่วนของแม่นยำนะครับก็คือเข้ายิงระยะแม่นยำก็ดีอยู่นะสำหรับกระบอกนี้นะครับแต่ไม่รู้ทำไมเนาะคนไม่ค่อยใช้กันนะครับ อ่าก็สำหรับกระบอกนี้นะครับเพิ่มในส่วนของระยะมาเนาะก็สามารถยิงได้เทียบเท่าลูกซองควงเลยมั้งนะ น่าจะ เทียบเท่าลูกซองควงนะครับแบบไม่มี skin เนาะก็คือ ลูกซองควงมันจะมีสองนัดใช่ไหมล่ะแต่ว่าซองยาวมันจะมีอยู่หกนัด ก็คือ โอ้โหยิงได้สามรอบอะสามรอบดีแม็กหนึ่งครั้งอะโอ้โห ก็ถือว่าดีนะสำหรับกระบอกนี้นะครับ ถ้าใครอยากแลกก็แลกมาใช้กันได้เนาะสำหรับลูกซอง อีโว นะครับกระบอกนี้เลยเนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ก็สรุปนะครับ หมดไป สองร้อยเจ็ดสิบ เพชรนะครับ กับบัตรฟรีอีกหนึ่งใบเนาะก็ได้มาแล้วนะสำหรับ อ่า ลูกซองนะครับ ลูกซองเขียวเนาะ เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เขียวนั่นเองนะครับ ลูกซองยาวนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะกด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยเนาะก็โอเค บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย